ตองแชะ
กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปิงปองอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงปองก็จะพาทุกคนไปดูการซื้อลอตโต้ของคนเกาหลีนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆลอตเตอรี่บ้านเรานะคะ แต่ที่นี่เขาจะออกทุกวันเสาร์เขาจะเรียกว่าลอตโต้นะคะ เดี๋ยวตามปิงปองไปดูเลยค่ะ ว่าเขาซื้อกันยังไงไปเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆเขากำลังพากันซื้อลอตโต้พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีกระดาษแบบนี้ นี่ใช่ไหมพี่ตูนกระดาษแบบนี้ใช่ไหม นี่ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้ให้เราแบบว่าเลือกเบอร์แบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะขีดแบบนี้ รางวัลนี้ก็จะมีทุกวันเสาร์นะคะ ของเกาหลีจะออกทุกวันเสาร์ ที่ไอตารางหนึ่งอ่ะ มันจะให้เลือก
หกช่อง
หกช่อง
ใช่หกช่อง
ช่องช่องละพัน แผ่นหนึ่งก็ห้าพันวอน ใช่ไหมคะ
มันจะมีห้าช่อง แต่ว่า
อ่า
แต่ละช่องเนี่ยมันจะมีเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสี่ห้า
อ่า
เราติ๊กได้หกหกคู่ครับ
อ๋อ
หกคู่หนึ่งสี่ห้าเนี่ยเราติ๊กไปได้หกคู่
อ่า
แล้วก็มันจะมีห้าช่อง ช่องหนึ่งติ๊กได้หกคู่ครับ
ค่ะ
ช่องช่องละพันวอนนะ
อ๋อ ก็เป็นใบหนึ่งก็ห้าพัน
ห้าพันใช่ครับ
นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหมพี่ <laughs> นี่ค่ะ พี่เขาก็จะเลือกแบบนี้ เลือกเลขแบบนี้ พี่แกก็จะมีเลือกที่แบบแบบว่าเลขเลขที่แบบเลือกไว้แล้วเนาะ
นะอะไรนะ
เลขที่ถูกใจไว้แล้ว เรามาถึงเราก็มาติ๊กเลยใช่ไหมพี่แล้วมันจะมีแบบว่า
ใช่ สุ่ม
เป็นเป็นสุ่มอัตโนมัติ
ใช่เครื่องมันจะรันให้เองสุ่มให้เราเอง
อ๋อ
ถ้าเราไม่อยากมากลาง
นี่นะคะ นี่ ที่นี่ก็เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีเล็กๆเหมือนกันนะคะ ก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ที่ที่ที่มันไม่ได้มีทุกที่นะคะ ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาขายลอตโต้จะจะมีเฉพาะที่แบบว่าเขามีป้ายขึ้นนะคะทุกคน นี่บรรยากาศร้านแบบสวยมากเลยค่ะทุกคนดูดิ น่านั่งมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ระหว่างที่พี่เขากำลังเลือกเบอร์ลอตโต้อยู่เราก็มาเดินดูบรรยากาศ โอ้มุมนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูดิ บรรยากาศร้านนี้แบบสวยมาก มีขนมเยอะแยะเลยค่ะทุกคน นี่มีไอศครีมด้วย เนี่ย โอ้ยขนมแบบน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ดูดิ ร้านแบบสวยมากเลยค่ะ นี่มีขนมปังด้วย อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ มาที่นี่สะอาด สะอาดแล้วก็น่าอยู่ น่า น่าเข้ามา นี่ ของไม่ค่อยแพงนะคะที่นี่ นี่มีเครื่องดื่ม ตู้เครื่องดื่ม คล้ายๆเหมือนเซเว่นบ้านเราเลยค่ะที่เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่แกดีกว่า ว่าแกซื้อเสร็จยัง
ที่อันใบนี้ใบใบนี้ที่ถูกเมื่องวดที่แล้ว
อ๋อ นี่ไง อ๋อใบนี้เนี่ยมันจะเป็นใบแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่
สามารถเอามาเอามาปริ้นแลกงวดใหม่ได้ ใช่
เนี่ยมันก็จะมาได้ใบแบบนี้ อันนี้คือพี่ถูกรางวัลห้าพันวอนเอ้ยเราก็มาซื้อใบใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกห้าพันวอน ใช่
นี่
เดี๋ยวไปให้กับปริ้นให้
นี่นะคะ พี่เขาก็มาจ่ายเงินแล้ว นี่ก็จะได้เป็นสลิปแบบนี้มา อันนี้พี่เอาใบเก่ามาแลก นี่
<laughs>
นี่นะคะ อืม
แค่คุกเดียว โอเค
นี่เขาก็จะมีกั้นด้วยนะคะ ช่วงโควิด
อ่า
อันนี้พี่ชายเรามาซื้อของ นี่
เอาทัสเกตใช่ อ่าได้ได้เลย โอเคโอเค สองสามสี่ห้าอันนี้ผมลืมขีดไปนะครับอีกช่องหนึ่งโอเค
อ๋อ โอ้ยอันอันอันนี้พี่พี่ปอนถูกไหมเนี่ย
อันนี้
อันนี้ใบละเท่าไหร่
ถูกครับ ใบละพันอันนี้เป็นหวยขูดอะ
อ๋อ มีหวยขูดด้วย
นี่ก็ทุนทุนเชยเหรอ
อ๋อ นี่นะคะทุกคน
ทุนเชยเหรอ
เนี่ย มันก็จะมีหวยขูด อันนี้ราคาหนึ่งพันวอน
ใช่
ส่วนตัวนี้
สองพัน
อ๋ออันนี้สองพันวอน อ๋อ มันก็จะมีหวยขูดด้วยนะคะทุกคน
อ่าอันนี้อ่ะทุนทุนทำมันนั่นเหรอ ทุนทุนเหรอทุนเชยเหรอ อีกก็ทุนทุนเชยเหรอได้เลย
อ่า อ๋อ พี่ปอนไม่ซื้อต่อ พี่ปอนจะเอาเงิน
ใช่ครับ
อ๋อ
หรือว่าจะแลกเปลี่ยนเป็นแบบนี้มาอีกก็ได้
อ๋อ
โอเคได้
เอ๊ะคำสมิดา เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ก็คือการซื้อลอตโต้ของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะกลับบ้านกันค่ะทุกคน นี่มันจะมีป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ลอตลอตโต้เราก็สามารถมาซื้อได้นะคะ อยู่ที่นี่เป็น อีมาร์ท เขาเรียกว่า อีมาร์ท เนี่ยค่ะทุกคน ค่ะปิงปองก็ได้ถ่ายแล้วก็ได้รีวิวแบบว่าการซื้อลอตโต้ของเกาหลีไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนลอตเตอรี่บ้านเราอย่างที่ปิงปองบอกนะคะ อยู่ที่นี่เขาจะออกทุกวันเสาร์ใบหนึ่งก็ราคา ห้าพัน วอนนะคะ ถ้าตีเป็นบ้านเราก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยได้อยู่นะคะทุกคน แต่รางวัลน่ะ มันก็จะมีรางวัลถูกแบบรางวัลที่ห้าถึงรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ไล่มานะคะทุกคน ก็ปิงปองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนต้องกลับห้องแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เริ่มมืดแล้ว ก็ ปิงปองก็ต้องขอจบคลิปกับการซื้อหวยลอตโต้เกาหลีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ปิงปองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ